อุ้ยพี่น้อง ใหญ่มาก โอ้ แต่ว่ามันเน่าแล้วเอาไม่ได้โอ้ยเสียดาย มาช้าไปครับ เราเจอกันช้าไป โอ้ยดูความยักษ์ความใหญ่นะครับ <laughs> ดอกเดียวอิ่ม ใหญ่มาก โอ
สิเลิงเตา
้
ก็สิเลิงไอ้คนยังแคลนนี่เนี่ยมันเคยไง
แบบนี้ต้องแยกเก็บแล้วนี่
นี่นี่อีก
อู้ยนี่ละโงกเหลือง
นี่อีกนี่อีกของหนู้
โอ อันนี้คือมีเจ้าของใช่ไหมแบบนี้ เราเก็บไม่ได้ใช่ไหม
ขอบคุณ
<laughs> โอ้คนหมานคนหมาน
เก็บแล้วนะจ๊ะ เก็บแล้วนะจ๊ะ
ตามสบายตามสบาย
นี่อีก
เก็บเลยเก็บเลยเดี๋ยวทางทางนี้เดินหาก่อน
โอ้เห็นไม่เหยียบหรือเปล่า
โอ้ใหญ่มาก โอ้ได้พอแกงเลยครับเจอฝูงหนึ่ง โอ้ยเขาหมานกันหมดแล้วเหลือแต่ผมนี่ยังไม่หมานกับเขา <laughs> โอ้ย
เราไปตุ้มจะบานเฮ้ย
สงสัยจะไม่ได้แกงกับเขาหรอก เดี๋ยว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 
พี่น้อง
โอ้โห
ดอกแรกแหกมานจ้า พี่อ้วนได้แล้ว
โอ้ย เหลือคนเดียวยังไม่ได้ <laughs> อะไรกันเนี่ย เหลือแค่เราคนเดียวแล้วที่ยังไม่ได้กับเขา โอ้ยมันมาออกอยู่โล่งๆอย่างนี้เลย ตายแล้ว โอ้ยเจอแล้วครับเจอแล้วครับ นี่
พวงนะ
อู้กำลังไข่ไข่นี่ทางนี้ก็มีทางนี้ทางนี้ทางนี้ใช่หมดเลย
เออบางคนพวงนะเอง
นี่ไข่ไข่เนี่ยทางนู้นก็มีครับ
เออเขาทว่าเคยพวง
โอ
เก็บเก็บ้เก็บ
นี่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 
เก็บเลย
เก็บก่อนครับเก็บก่อนครับ
ก็ทาบางไทยบางเพลินนะบางเคยพวงนะปันแอจากทาบางตาลาย
นี่
อ๋อบางเลยแบบนี้
นี่ โอ้ อุ้ยขอเจออีกสักห้าหกจุดนะแบบนี้นี่โอ้ ได้กี่ขาทางนู้นกี่ดอก
ทางนี้ได้สาม สามสามไข่กับหนึ่งดอก
ทางนี้มันไม่ค่อยใหญ่
ไม่ใหญ่ไม่ใช่
โอ้นี่
แต่เขาใหญ่เลย
ได้กับเขาแล้วครับได้กับเขาแล้ว
เดินกับคนหมาน
มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วครับ นี่
นี่เขา
ใช่มันกำลังออกไข่ เออสัตว์ดอกบอลเพลิงแช่เนา <laughs> หมดยัง น่าจะหมดแล้วครับ
เวียก็เนี่ยสายมันแล้วเนี่ย
นู่นไงละงอกเหลือง
ไหน
<laughs> นี่ไงนี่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  นี่สองดอก <laughs> นี่มีไข่ด้วย
ไม่เอาตะกร้ามาเถอะ
นี่
โอ้ย เอาตะกร้าเก็บ
นี่ครับ หมันกับเขาแล้วหมันกับเขาแล้ว
ถึงที่แล้วใช่ไหม
<laughs>
โยกตามแล้ว
หมดแล้ว
ไข่มันจะยังไม่ ปาดเราไปต้ม ฮะ นะ เอาไว้ไหน
อ๋อรถรถเราก็อยู่ทางขวา ยังไงมอไซค์คนหาเยอะเลย
พอได้แกงจ้า พอได้แกงค่ะ หมานจ้า เองบ้านมุนกีที่ไรนะปักตีเงี้ยเอง ใจเองแถวใจเองแถวได้ค่ะเองจังมุกพองเงี้ยเองเองมาเรียนเรียนมาเจ้าเออ เรียนโอ้เอง โอ้เอง
เจออะไรตรงนี้
เห็ดอะไรไม่รู้
อันนี้กินไม่ได้เหรอ
กินได้ กินได้แต่เขาไม่เอา เราก็ไม่ต้องเอาหรอก
นี่ไงเห็ดอะไรไม่รู้ เซียนเซียนบอกว่ากินได้ แต่ว่าไม่เป็นที่นิยมเราก็ไม่เอา <laughs> ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมผลงานช่วงเช้ากันครับ ไหนไหนไหนเอาผลงานมาดูสิใครได้เยอะที่สุด เริ่มจากคนนี้ครับ นี่
นู่นนู่นนู่น
คนนี้ อู้ดอกใหญ่
นู่น
ดอกใหญ่
นู่นดอกใหญ่
หักของเขาไหมเนี่ย
เบคุจะอร่อยนะ
อู้
ได้พอกินอยู่จ้า ได้ปะ
ไหนเจ๊อ้วน
ไอ้ของเจ๊อ้วน
นี่
อู้ปกติไหน
นี่ของเจ๊มาว
ยังยัง
เห็ดยักษ์
มา
เรียกว่าเห็ดพึ่งอะไรเนาะ
อันนี้เพิ่งอะไรเนาะ
เนี่ยเจ๊มาว
เอ๊ะคุณค่ะ
ส่วนอันนี้ของกระผมครับ
ไม่แกงเลยนะ
พอบันกอบกี่ตี
ไหนได้บอ
โอ้ มาหอดกันย่างก็เห็นกอกมา
เดินปลานี้
โอเคครับผมเดี๋ยวพักกินข้าวก่อนค่อยหากันต่อ
ไปไปไปบอกพ่อ
สู้ไหมทุกคนสู้ไหม
สู้จ้า
สู้
สู้แต่หิวข้าวตอนนี้
สู้แต่หิวข้าวจ้า
อุ้ยแตกแล้ว
มางงอ่ะบ้านเธอเรานี่ไงมางง
อ่ะ
กี่ฝึกเอองานทำไมฝึก
เดินวือวือเนาะ เคยพอยังเดินเตาให้กินกินเดินตามแต่ไอ้เดินสำรวจเมื่อเพลาทำไมซัน แต่ก็ได้แต่วิ่งใช้ไปทรูตราตราม
เดี๋ยวเวียเวียไกลวิ่งนู่นจ้อนะ คิดเธอเราระเงงงอกเราเป็นนาเป็นน้อยนะ
อืม
ไกลมันวิ่ง
ที่ก็ตาเล็ก
น้องจ๋า
เนี่ยนี่ก็เท่าแล้วนี่
พอมอ
อันนี้เห็ดพึ่งขาลาย
ดอกอะไรคะ
เห็ดพึ่งขาลายค่ะ เห็ดพึ่งขาลาย
เปลี่ยนเป็นเห็ดละโงกได้ไหม
เป็นเห็ดละโงกได้ไหมคะ
เห็ดนี่นะต้มต้มค่ะ
น้ำทิ้งแล้วก็เอามาลาบอร่อย
อ๋อ
มันจะมีรสขมนิดนึง
มีดอกหนึ่งค่ะ
ขาละโงกค่ะ
ไม่ได้ดอกได้ขาก็ยังดี
ได้ขาก็ยังดี
ป่ะเราสู้ต่อ
ไป ไปกันเลย นี่อันนี้ปกติเนี่ยก็ดอกกระโพงเด็กเนี่ยได้นี่
สู้กันต่อครับผม
เห็ดพึ่งข้าวชมพู
ทีนี้ของ
ที่กดกาตาแม่น
เอา
พากันเก็บอะไรตรงนี้อู้
เห็ดแดงจ้า
เห็ดแดง
โอ้โห
งามเลยจ้า
ตรงนี้ก็มี
มีเต็ม
อุ้ยอันเน่าก็เน่า
นี่โมจิ
เนี่ย
โอ
นาไม่ได้เลย้
ฉันน่ะเดินโรดอ่ะ
นั่นไงอู้นั่นไงตรงนั้นเยอะเลย
เก็บ
ไปเอาก่อน
เข้าไปเก็บสิ
ก็กำลังจะเข้าไปนี่แหละ มิงตาเข้าไปก่อนแล้ว
โอ้โหเจ้า
ตาจุบไปไปต่อ
เก็บเก็บเก็บ เก็บกัน
โอ้ยมันก็เยอะอยู่เด้อ
ก็เยอะอยู่นั่น
เก็บไปเก็บไปเดี๋ยวหาจุดอื่น
โน่นฝั่งโน้น
เนี่ยมันแต่มันก็แก่บ้างแล้วนะ
อืม
ใช่อันไหนมันเน่าก็เน่า
มาช่วยกันเก็บ
เก็บไปเลยเก็บไปเลยนี่โอ้เยอะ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 
โน่นฝั่งโน้น อยู่ที่บ้านแล้วมั้งเยอะ
อันนี้อะไรย้อยนี่ย้อย
เอาอีกแล้วทางนี้เขาเจออะไรกัน เสียงดังลั่นป่าเลย
โอ้ยใครงามจ้า
ไหนไหนไหนเจออะไร
โน่นจ้า
เห็ดเขาไม่ใช่เห็ดเราโอ้ยมันไข่ไดโนเสาร์
นะคะกำลัง
โอ้โห
ดาวทานก็ตรึกคนคืน
ใครเอาไข่ไก่มาทิ้งไว้นี่
โอ้สวยมาก
โอ้โห
โอ้โหสวยมาก
ใช่ไหมหรอ เก็บนะ
เอาของขมาวเหรอ
ของฉัน
เออ
เก็บแล้วนะ
ไอเราก็มัวแต่มองเห็ดเราไม่ได้มองเลยว่าของใคร
เอา
<laughs> นึกว่าของมินตา <laughs> โอ
สวย้มากเลย
คนหมานก็หมานเอาหมานเอาส่วนตัวเรานี่
เนี่ยให้เดินมัวกับรึกนะ
ยังไม่ได้พอแกงเลย
มันยังไม่เนียน
เดินมัวกับรึกนะคนเคยตี
มันน่าจะเพิ่งออกมาทีหลังอะ
ใช่ ได้เวลาเขาออกอีกแล้ว
มันขึ้นทีหลังมันขึ้นทีหลัง
โอ้ คน
ผอมๆจ้า
คนสวยหมานอีกแล้ว
มาอีกแล้วจ้าแต่ดอกผอม
เอ็เนี่ยเคยมุนนะบ้านมุ้ยอย่าเอ็
แล้วทำไมละโงกนี่มันแปลก
เอ็เคยมุนนะบ้านมุ้ย
ๆหรือมันบานเกินไปแล้ว
ๆยังกันดู
อืม เวียเรียงปีกเอา
แล้วทำไมใครเหยียบแล้วเนี่ย
อ๋ออันนู้นเวลา
เอาไปทำเชื้อ
อืม
เราไปทำเชื้อ
อือ
เอาเอาไปไหนล่ะเอา
หมานจริงหมานจริง
มันเอาเคล้าเฮ้ย
เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้ว ไม่หมานเลย ได้เห็ดสองสามดอก สู้เซียนๆเขาไม่ได้ครับ
หาสามดอกสองค่ะ
มือใหม่ต้องเข้าใจครับ เราไม่รู้หมาย เดินตามตูดเซียน
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ดูในรอบสองนะครับเอาไปเก็บแล้วรอบหนึ่ง รอบสองยังขนาดนี้ ขนาดว่าเห็ดไม่ค่อยขึ้นนะเนี่ย เป็นยังไงทุกคนเหนื่อยไหม
เลยจ้า เลย
เข้าไปอีกไหม
ไม่วันนี้ไว้วันหน้าวันหลัง
โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูผลงานที่รถนะครับ
รู้ไหมหรอนี่เธอ ฉันไม่ได้มา
ไหนไหนไหน ขอดูผลงานรอบที่สองหน่อย
รอบสองจ้าหมานอยู่จ้า
เริ่มจากเซียนคนนี้
หมานอยู่จ้า
นี่ รอบสองก็ได้เยอะ
ขายอยู่ข้างล่าง
ส่วนเจ๊ของเรา
ไม่ได้จ้า
นี่
ได้พอปน
ทางนี้ล่ะ
ทางนี้มีไข่
นี่อู้ยไข่สวยๆ โคตรหมานเลย ส่วนคนที่หมานที่สุดอยู่ทางนี้ ไหน
เป็นกระตา
ทำไมมุกซับเลยอย่างนี้
เหนื่อย หิวน้ำ
<laughs> นี่นะครับ เห็ดอะไรไม่รู้สีเขียวๆ
เห็ดเขียวตัวเนาะ
เห็ดเขียว เขาบอกว่าเห็ดเขียวนะครับ
ไม่ใช่
เอาไงเราจะมาอีกไหม
มา
วันไหนจะมาอีก
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวไปพิจารณาก่อน พิจารณา
ไปพิจารณาดูก่อนใช่ไหม
วันนี้ขาละ จะรับเหนื่อยอย่างนี้
<laughs>
ความคิดยังไม่ออก มองยังไม่เห็น เห็ดเนี้ย
นี่เห็ดอะไร
เห็ด เห็ดองนก เห็ดองนก อร่อย องนก เห็ดหน้านวล
ไหนดูสิ
อ๋อ เขาเรียกไม่เหมือนกัน เยอะ ปีก่อน
พูดมาสิบกว่าชื่อ ไม่รู้จักสักชื่อ
ปีก่อนนู้นไม่ใช่ปีที่แล้วปีที่ โอกตาไปโอกตามาแบบตุ้มเป้งลืมเป็นแค่นะ
โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ยุบแล้วเนี่ย